เอาล่ะสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟร้องนะครับผม วันนี้เราอยู่กับ Minecraft นะครับผมเป็น Minecraft เจ้าตัว mod นะครับผมมันชื่อ Minecraft Emerald Tycoon นะครับผมก็ ตรงตัวเลยนะครับผมก็เป็นนี้เป็น mod แนว Tycoon นะครับเดี๋ยวเกมจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเคอันนี้เป็นห้องรอใช่ไหม มาแล้วนะครับผม บูทเพลงอย่างดังเลยเพียงก่อนเลย โอเคครับผมก็ เป็นยังไงมั่งตรงนี้ให้ทำอะไร คร่าวๆแบบก็จะแบบประมาณนี้แหละนะครับผมแนว Tycoon เนาะ พี่ซึ่งพี่ก็ จะเรียกว่าเคยเล่นลองเล่นมานิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่ได้รู้อะไรมากนะซึ่งตรงนี้ตัวเกมมันจะมีสอนนะครับว่าเราต้องไปไหน ตามสีเขียวไปได้เลย เอามายืนตรงนี้ปึ๊บนะ มันก็จะมี NPC คอยตัดไม้ให้เรานะครับ6ต่อนาที6ฮะ6บล็อกต่อนาทีเหรอใช่ไหม เราก็ได้เพชรมาละไอ้เพชรมา Emerald มาแล้วนะครับผมก็เรียกเพชรไม่ได้นะเพราะเกมนี้มันชื่อ Emerald Tycoon โอเคเราได้มา101เราจะต้องอัปเกรดนะคลิกขวา โอเค แล้วมันให้เราทำอะไรต่อ หรือเราต้องอัปเกรดอีกป่ะ อ๋อ Wood Copper อัปเกรดเวล2แล้วเราต้องไปไหนต่อมันจะสอนเราอีกไหมเนี่ย ตามสีเขียวไปทีละ มันจะพาเราไปไหนไหมเฮ้ยนี่ไง เหมือนเรามันจะพาไปตรงนี้นะครับผมก็ ไปดูดีกว่าตรงนี้มันมีอะไร ตรงนี้นะครับผม เป็นเหมือน ขุดแร่เหรอ ขุดไงอ่ะ อ้าวมันไม่ได้ให้ pickaxe มาแล้วเราจะขุดยังไงวะ หรือเข้าไปย่อ กดย่อ <laughs> หรือมัน auto เหรอ ใช่ไหม หรือเราขุดขุดอย่างนี้ได้อ๋อโอเคมันต้อง <laughs> โอเคกดขุดปกติเลยนะครับผม ขุดอ่ะ ปิ้งแต่12บอลลอเฮ้ยมันเยอะกว่าไม้อีกนะเนี่ย แล้วงานต้องไปไหนต่อตรงนี้ใช่ไหม ไปกล่องครับ ปิ้งได้มาตอนนี้เป็น160แล้ว แล้วเราต้องไปไหน เหมือนจะพาเราไปที่อื่นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคมาตรงนี้ป่ะหรือไปตรงนู้นล่ะไม่เหมือนจะไปตรงนู้นฮะ ตรงนี้อะไรอ่ะเป็นเหมือน มีสัตว์มีหมีด้วย <laughs> เอ้ยเราไปตาม quest ก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราจะหลงแล้วก็งง โอ้เพราะ map ค่อนข้างที่มันจะแบบกว้างแล้วก็มีอะไรเยอะแยะเลย เหมือนมันจะให้เรามาตรงนี้นะครับผมเป็นอะไรเอ่ย อ๋อ มีรูปหัวกะโหลกอย่างนี้ ตีบอสเหรอ <laughs> ไม่ใช่ตีบอสแต่ละเกมเลยก็ว่าไป Begin เอ้ยเหมือนจะให้ fight ครับผม fight กับอะไร เราต้องทำไง อ๋อ กดคลิกปะ โอเค มันจะเป็นกดคลิกนะครับผม แล้วมันไม่ให้ดาบไม่ให้อะไรมาเลยเหรอวะ เฮ้ย มือสดอย่างเงี้ยเลยเหรอ เฮ้ย แป๊บนึงนะ แล้วเมื่อไหร่มันจะตายนะ โอ้โห มันปิดให้ด้วย โอ้โห ทำไมอ่ะ ชิปช็อปมันตีแรงป่ะโอ้โห แรงครับปกติเลยฮะ เมื่อไหร่มันจะตายให้เราเนี่ย เมื่อไหร่มันจะตาย กด stop ได้ไหม ไม่กดได้ครับผม มารับของแบบลักไก่ ไม่ได้เพียง <laughs> โอ้ย start tutorial มันให้เรากลับมาที่เดิมอีกแล้ว แล้วเราต้องไปไหนต่อ Ship your emerald to upgrade the resource station โอเค เหมือนมันจะให้เรากลับไปที่ wood copper อีกแล้ว ตรงนี้มันน่าจะให้เพชรเหมือนเดิม โอเค นี่น่าจะเป็นแหล่งฟาร์ม emerald ชั้นดีครับผม ให้เพชรอีกแล้ว มันคือ emerald จำไว้ มันน่าจะ 24 emerald ต่อนาทีป่ะนะ ถ้าส่งนี้นะครับ แล้วก็อัพไปให้หมดเลย <laughs> ไม่รู้ฟาร์มมีอะไร เอาอัพไม้ก่อนเลย อันดับแรก มี 62 แล้ว เดี๋ยวเรา เข้าไป fight ใหม่ที มันไม่มีให้ดาบให้อะไรเลย เฮ้ย ตรงนี้คืออะไร อุ้ย เป็น buff speed ว่ะ เฮ้ย เจ๋ง โอเค ตัว mod มันมี buff ให้เราด้วยฮะ ตรงนี้อะไรเอ่ย 50 emerald ฟาร์มเหรอ อ๋อ นี่ไง ไปฟาร์มข้าวครับผม โอเค เอากุดๆกันไป เรา NPC ทั้งหลาย ตรงนี้อะไรเอ่ย ขอซนหน่อยแล้วกัน ตรงนี้เหมือนจะยังไม่ปลดนะฮะ เฮ้ย มันมี buff speed ให้เราด้วยวะ แต่เหมือนมันจะยังไม่ปลดแฮะ กับบอลูเหมือนกันว่ามันคืออะไร <laughs> อ๋อ ไอ้นี่คือเห็ดย่างนะเนี่ย เดี๋ยวเรากลับไปที่ฟาร์มเราดีกว่า เห็นปะมันมีโอ้โหตัวของ add-on นี่มีเยอะมากเลยนะครับผม สมแล้วที่เป็น tycoon เพราะมันเป็นแบบโร <laughs> ไม่ใช่ Roblox Minecraft แล้วมันจะดูงงๆหน่อยนะครับ ตรงนี้เราไม่ลงไปดูนี่คืออะไร โอ้ emerald ไม่พอป่ะ เดี๋ยวไปเอา emerald กัน ปิ้งได้ 48 ว่ะ ก็ถือว่าเยอะแล้วมั้ง ตรงนี้เราสามารถทำอะไรกับมันได้นอกจากอัปเกรดไม่ได้ ไหนดูซิว่าตรงนี้คืออะไรฮะกดได้แล้ว อู้ฟาร์มหินเนาะ Stone Quarry อ่านถูกหรือเปล่า 18 ต่อนาทีเลยอุ้ยเยอะนะเนี่ย เราสามารถทำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเราไม่พอ เดี๋ยวกลับไปขุดเหมือง ทุกท่านครับ ตอนเปิดของแล้วมันมี item ให้เรามาด้วยนะเป็นดาบกับ ที่ขุด axe นะครับผมไม่รู้ว่ามันมีได้ยังไงแต่ดีแล้วแหละที่มันมีเดี๋ยวเราลองขุดตรงนี้มามันจะเร็วขึ้นมา ไม่ได้มีความเร็วขึ้นเลย แต่แบบมันให้มาร้อยเยอะนะ ถ้าสำหรับการขุด A นะครับผมตรงอื่นก็ให้มันฟาร์มไป auto นะ เดี๋ยวเรามีดาบแล้วเดี๋ยวเราไป ตีเจ้าพวกผีอีกทีหนึ่ง อยากรู้มันให้ emerald เยอะไหม ตรงนี้ได้92ครับผมอ่ะ boost เดี๋ยวอัพเจ้าหินหน่อยเพราะหินมันให้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ถ้าเทียบกับนี่น่าจะเยอะกว่าไม้น่าจะมั้งเนี่ย โอเคอัพเกรดละ เป็น24ต่อนาทีนี่เท่ากันเลยไหมเนี่ยใช่ไหมไปดูหน่อย ใช่ไหมใช่ไหม อู้อันนี้30ครับถ้าห่างกันไม่เยอะนะจากการอัปเกรด อุ้ย80ครับผมน่าจะอัพไปได้ขั้น ได้ไหมอุ้ยไม่ได้ขาด20เรารับเลยได้ไหมอะ รับเลยก็ปลดเลยอะ โอเคอุ้ยพอดี เหลือดีว่าคาครับ โอเค30ต่อนี่ละเท่ากันเลยวะมี TNT ด้วยหมายความว่าไงเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปตีผีดิบกันหน่อยดีกว่านะครับผมเฮ้ยตรงนี้อะไร มันคืออะไรปะ ฮะ ไม่รู้ว่ะช่างมาแล้ว <laughs> ช่างมาแล้วกันเดี๋ยวเราไปตีผีกันดีกว่าตรงไหนตรงนี้ปะเรามีดาบไม้ละ แน่นอนว่าเราต้องสู้ได้แน่นอนครับ damage ถึง4 attack damage คือตกใจอยู่ดาบไม้ มาเหมือนจะต้องกดคลิกขวาใช่ไหมใช่จริงด้วย2 3 4 5เอา5ทีเฮ้ยเมื่อกี้ได้เท่าไหร่อ่ะ10 emerald อ่ะ อู้มันไปเรื่อยๆแน่เลยเนี่ยทรงนี้ฮะ รอบละ10รอบละ10ป่ะเนี่ยทรงนี้ เฮ้ยแจ๋วแจ๋วครับสำหรับแบบไม่รู้จะทำอะไรดีให้ปล่อยมัน AFK ไปดิอุ้ย แต่เนี่ยมีชุดกงชุดเกราะให้เราใส่ไหมเนี่ย เฮ้ยมาสามตัวเลย เฮ้ยใจเย็น อุ้ย แต่เหมือนจะ damage เท่า normal นะครับผมถ้าเทียบจากรูปปกติอะ เดี๋ยว ได้60แล้วครับผมพอ โอเครับของฮะ มีแบบ drop ดาบ enchant อะไรอย่างงี้มา <laughs> เฮ้ยถ้า drop ก็แปลก นี่แต่มันแนว tycoon มันก็มีโอกาสปะนะ โอเคมาเดี๋ยวเราไป เฮ้ยตรงนั้นอะไรดีอะ อ้าวมีของเล่นเมื่อไหร่เอาไปดูหน่อยดี ตกปลาแน่เลยวะ fishing ปะ อะไร fish simulator มีกล่องหรอไม่มีอะไรเลย หน้าตาเหมือน ที่ตกปลา มันคงไม่มีกล่องมันไม่มีของอะไรในกล่องให้เราหรอกมั้ง มีโต๊ะมีอะไรด้วยวะทุกท่านนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โห พระเจ้า300โล เนี่ยมันมีกล่องเหมือนตาม map ด้วยวะทุกท่านอันนี้ต้องแบบสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ย เจ๋งว่ะขึ้นไปข้างบนเนี่ย สนหน่อย <laughs> ขึ้นไม่ได้อ้าวจบละ ทุกท่านต้องสังเกตกล่องแล้วเนี่ย300มารอบแล้ว พวกนี้มันคงไม่มีแล้วมั้งปะ กลับไปที่ฟาร์มเราดีกว่าว่ามันผลผลิตที่ไหนแล้วนะครับ ซึ่งจุดประสงค์หลักของเกมนี้มันก็จะปลดฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่แบบเดียวเนอะนะครับผม เนอะว่ะ <laughs> โอ้ย สงสัยกับสำเนียงของตัวเอง อ่ะเนี่ยมาครับตรงนี้นะครับผมใช้500 emerald ในการปลดต่อไปนะครับผมมันก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย นะครับผมโอเคอ๋อมืดละผีมันคงไม่มีแล้วมั้งเนี่ย มารับผลประกอบการ เท่าไหร่ อุ้ยได้เยอะเนี่ยนี่เราจะปลดได้ map ต่อไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวใส่ตรง part นี้เอาปลด map ต่อไปพอไหม <laughs> น่าจะพอปลดได้แล้วเนี่ย อุ้ยปลดได้แล้วครับไปดูกันว่า map ต่อไปมีอะไรบ้างเอาจริงตรงนี้เรายังดูไม่ครบเลยนะ มันจะมีตรงนี้ปะที่เรา อ๋อตรงนี้เป็นฟาร์มนะที่เราดูแล้วตรงนี้ปะสวนดอกไม้ อันนี้มั่วนะขอดูก่อน เผื่อแบบอะไรจำเป็นเงี้ยเราจะต้องปลดก่อนอะไรเงี้ยหรือเปล่า ฮ่อ ตัวนี้มันต้องใช้ของที่เรายังไม่มีแสดงว่าเราน่าจะต้องไปปลด map 2ก่อนนะ ถึงกลับมาปลด map 1ยังงงตรงนี้ว่าเราต้องขุดเองนะเหมือนจะไม่ใช่นะครับข้างในมันเหมือนจะมีอะไรสักอย่างนะ งั้นเดี๋ยวเราไป map 2เลยดีกว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่เคยมารับเลย ดู700พระเจ้า ต้องตกประมาณเกือบ100กว่าว่ะ ให้เยอะมากเลยนะ ตรงนี้มามันมีฟางข้าวกับEmerald Bear มี Emerald ว่ะ มันเอาไว้ทำอะไรสัตว์ขี่อย่างเงี้ยหรอ จะเป็นไม่ได้วะทุกท่าน เฮ้ยอันนี้ที่ตีบวกดาบเหรอ เราจะตีบวกดาบยังไงอะหรือแบบ50 Emerald เดี๋ยวเราเนี่ย อ๋อโอเคฮะ มันไอ้นี่ให้เลยครับผมวุ้ยแจ๋วว่ะทีนี้เราก็มีดาบหินแล้ว แต่ขั้นต่อไป400เลยวะแอบแพงอยู่นะ <laughs> อ่ะไปดอนดีกว่านะครับผมไปลงแมป2อะไรอ่ะ อ๋อต้องกดฮ่าฮ่า mission ไปเรียบร้อยครับผม เจอกับ desert biome หรือ biome ทะเลทรายของเรานั่นเอง ตรงนี้มาอะไรบ้างให้เราแบบฟาร์มตรงนี้มี PVP PVP PVE เหมือนเดิมเลยฮะตบกับผี ตรงนี้เป็น sugar นี่คืออะไรเอ่ย ใช้ถึง200ในการอัพเลย เหมือนจะเป็นเหมืองทรายอะไรอย่างงี้ป่ะเหมือนไม่บอกอะ ตัวนี้เป็นที่ขุดเหมือนเดิมแน่นอนเลยใช่ไหม ใช่จริงด้วยขุดรอบเท่าไหร่ อุ้ย44อุ้ยเยอะมากเยอะมาก รู้ขุด10อันก็รวยตายห่าเลยนะ <laughs> โอ้โห เยอะมากเยอะมาก จะมารับของครับเพราะคุณสุดแล้วเราต้องมากดตรงนี้ด้วยนะถึงจะได้ emerald ที่เราไอ้นี่ไป400นี้อัปเกรดดาบได้แล้วนะ <laughs> ลงแล้วเหมือนจะมีอะไรอีนะเดี๋ยวเราขอไปบิกินนะ อุ้ยตรงนี้โล่งว่ะ ผีอู้เป็นผีทะเลทรายนะ2 3 4 4รอบอุ้ย25เยอะมากฟาร์มรวยตายห่าเลย โอ้ เอาสัก100เนี่ยฮะ จะได้ครบ500ครับผม โอเค รับกล้องครับผม100 emerald ฟาร์มผีไวมากเลยเอาจริง emerald เกมนี้ ฟาร์มไม่ช้านะถือว่าเร็วนะครับผม ขยันหน่อยอาจจะปลดทั้งหมดเลยเนี่ยไหนตรงนี้คืออะไรอ่ะนี่วันนี้คืออะไร เหมือนมันจะเป็นที่ให้เราเข้าไปอีกแล้วเราบางเนี่ยแต่มันจะต้องทำ mission อะไรสักอย่างป่ะ ตัวนี้ sugar กด400ครับผม ปึ้ง sugar cane farm นะผม ฟาร์มอ้อยป่ะ ฟาร์มน้ำตาลอะ โอ้ ABC ครับผมอันนี้มันลูฟี่ชัดๆโอ้อัพ700เลยอะแต่สถานที่นี้อัพแพงมากเลยครับเดี๋ยวเราไปดูก็วงกว้างดีกว่ามีอะไรบ้างยังเขาไม่ได้เข้าไปดูสุดเลย ว่าเหมือนมันจะมีอะไรสักอย่างนึงนะ เป็นแนว tycoon ที่เดินเหนื่อยนะเนี่ยเอาจริง <laughs> อะไรอะ ไอเอ๊ะ มันติด <laughs> เฮ้ยมันติดอะข้างบนมันเหมือนมีอะไรอะอะไรวะ เข้าไปไม่ได้วะครับจบละ ลอง อะไรนะซิกแซกไปหน่อยดีกว่า ไปได้ โอเคเจอทางขึ้นแล้วครับผมเหมือนมันจะต้องตามทางขึ้นไปนะ คิดว่ามันเดินซอกแซกได้เลย ต้องตามทางนะครับผมไหนดูซิว่าตรงนี้มีอะไรเอ่ย เจ้าเอเป็นทางอย่างมึง แต่ให้รู้นะผมว่ามันไม่มีมอนนะเราไม่ต้องกลัวเลยกลางคืนนะ creeper อะไรเงี้ย เฮ้ยโอ้โหเท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะ มันต้องโอ้800พระเจ้าคุ้มแล้วโอเคมีแค่นี้นะ <laughs> มีแค่นี้โอทุกท่านงั้นกลับดีกว่าปะ เอาละทุกท่านเราก็กลับมาฟาร์มที่เดิมแล้วครับผมเดี๋ยวเรากลับมาเก็บประสบการณ์ <laughs> ผลประกอบการนะครับผมเพื่อเราไปปลดที่ฟาร์มเวล2เรา เพราะตรงนี้มันไม่มีอะไรแล้วนะครับผมมันให้เพชรค่อนข้าง emerald ค่อนข้างน้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปฟาร์มทางนู้นกันดีกว่า เดี๋ยวอะไรอ่ะ As web cap we live have upside desert อะไรสักอย่างที่ desert อันนี้คือมั่วเลยเนี่ยภาษาอังกฤษ speak English no หนึ่งเลย ตรงนี้ยังงงอยู่เลยว่ามันคืออะไรฮะ เหมือนมีอะไรมาที่ desert เหรอ เราไปดูหน่อยดีกว่าปะ เพราะไงเดี๋ยวเราจะต้องไปทางนั้นอยู่แล้ว ไหนดูซิว่ามีอะไร เฮ้ย เฮ้ยมีงี้ด้วยเหรอ นี่เป็นเหมือนอีเวนต์อย่างเงี้ยป่ะ อ๋อ เราต้องทำไงกับมัน ทีไม่ใช่ อ๋อแล้วเราก็โดดใส่ตัวมันโอเคครับผม โอ้ยเราก็งงตั้งนาน มันจะต้องกระโดด นี่ เป็นไม่ได้เกี่ยวครับผม7ตัวแล้วที่เหลืออยู่ไหน มาริโอเลย ก็งง งงนานคิดว่าใช้มีดไม่ได้ใช้ อันนี้ เหลือ3ตัว มันน่าจะกระจายอยู่ตามมันปะนี่ไง อย่างน้อยมันก็มีมาร์คเขียวดูครับผม เฮ้ยไปไหน โอเค ยังเหลืออีก2ตัวอยู่ไหนว่า เป็นยังไงกำลังพบอยู่เลย เฮ้ย ไปไหนวะ เอาเนี่ย เหล็กตรงนี้เรียบร้อย เฮ้ยมานี่ วิ่ง 1,000 เลย เฮ้ยเป็นอีเวนท์ที่ดีครับผมแจ๋วเลยว่ะอันนี้ดี งั้นเดี๋ยวเราเอา Emerald ที่ได้ไปปลดของ desert นี้ดีกว่า มันมีอันต่อไปไหมอ่ะน่าจะมีอันต่อไปมั้งเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าทางต่อไปต้องไปทางไหน โอเคตรงนี้เป็นเมือง เราอัปเกรดได้นะเดี๋ยวเก็บ Emerald ไว้ก่อนแป๊บนึง เผื่อมีที่ที่แบบเราสามารถปลดได้เลย อาจจะ1,100หรือ 2,000 อะไรเงี้ย อันนี้ป่ะผมแบบไม่โหลด อ้าวมีแค่นี้อ่ะ เฮ้ย ออกกันไปแล้วทุกท่าน พูด800ฮะ แจ๋ว เยี่ยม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  ทางต่อไปมันต้องเราต้องไปทางไหนวะ แป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย จะลองไปดูทางนู้นดีกว่าทางนู้นเลยไม่ไปดูตอนแรกทุกท่านพี่หาทางไปไม่เจอว่ะไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะฮะพี่คิดว่ามันน่าจะมีปลดต่อ นะครับผมได้เพจไหม ไม่ได้ อันนี้เหมือนจะต้องเก็บ mission อะไรสักอย่างนะครับผมในการ ได้ของนะซึ่งยังไม่รู้คืออะไรพี่ก็เลยกลับมาตรงนี้ก่อนเพราะมันมีตรงนี้ถ้ำอะครับผมที่มีรูเข้าไปเนาะ ซึ่งมันอาจจะต้องปลดฟาร์มปะเพื่อไปต่อเพราะจะมีของหลายชิ้นเลยฮะที่เรายังไม่ได้นะ อย่างเช่นตรงเนี้ยนะฮะในการทำเหมือนมันจะต้องทำอะไรสักอย่าง ห่อ เอาใครทักมาช่างก่อน <laughs> อ่ะ เดี๋ยวลองปลดฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมเพราะพี่คิดว่ามันน่าจะต้องปลดฟาร์มมั้ง ใช่ไหม ปลดให้ครบไปเลย เป็นการลงทุนที่ไม่น่าจะคุ้ม อ๋อ นี่ไงฮะเจอแล้ว เหมือนเราจะต้องปลดให้ max นะครับผมจึงจะได้กล่องของขวัญ และ36ว่ะแจ๋ว ซอมันจะต้องปลดทั้งหมดนะฮะ รับของก่อน6ไปหมดแล้วแม็กไปที่เรียบร้อยตรงนี้เปิดหรือยัง ยังแฮะ มันจะต้องทำอะไรอะข้างหน้ามันมีอะไรสักอย่างครับแต่เราปลดไม่ได้ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราปลดฟาร์มให้ครบก่อนแล้วกันนะผมใน part นี้ไม่รู้ว่า part นี้จะยาวหรือเปล่า เป็นฟาร์มหมูนะตรงนี้ อย่าไปปลดฟาร์มไม้กับฟาร์มหินเนาะที่ยังไม่เสร็จ ได้เรียบร้อยอะ เราได้ไม้มาเพิ่มคำถามคือเราจะเอามา อ๋อโอเคพี่รู้แล้ว โอเคพอเข้าใจแล้วฮะ ถ้าเราปลดตรงนี้ไปเราน่าจะได้พวกบล็อกพวกนี้มาเพื่ออัปเกรดป่ะ ใช่ไหม อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่โอเคได้ดาบนี้นะครับ ต่อไปก็ดาบเพชรนะครับ คิดว่าจะมีดาบมารอสละแย่จัง เฮ้ย เราตรงนี้ได้ปะ อาจบล็อกหินแสดงว่าเราจะต้องทำฟาร์มหินโอเคเข้าใจแล้วครับผม น่าจะต้องปลดเป็นโซนๆไปเนาะ เข้าใจวิธีเล่นละ <laughs> อ่ะมาเดี๋ยวเรามาปลดตรงนี้กันดีกว่าตรงนี้เราเวล3ละ4ครับ5 max เรียบร้อยครับได้หินมา รับ Emerald ปิ้ง200ถือว่าได้เยอะอยู่ อ่ะ เฮ้ยรับเลยครับ เท่าไหร่อ่ะ300เหรออุ้ยแจ๋วว่ะ โอเค เดี๋ยวไล่ผล mission ให้ครบไปเลยดีกว่า ตรงนี้ 3,000 เลยเพื่อเป็นดาบเพชร แพงจังวะ แต่เข้าใจได้อยู่ตรงนี้ปลดได้ละ อ๋อต้องกดครับ เป็น Temple Repair อ๋อ นี่คืออะไร1,000เลยอะ อันนี้คืออะไรก็1,000เหมือนกัน ได้ไหม เฮ้ยมี เพลงด้วย Music Disco Lina Land to Big Step เก็บมาก่อน มันคืออะไรอะถึง1,000เลย เหมือนจะเป็นรถลากอะ Set Minecraft your first mouse อู้ เหมือนจะเป็นที่ขี่ครับ รถขับอะไรอย่างงี้ป่ะเดี๋ยวเราตามทางไปก่อนดีกว่าว่ามันพาเราไปไหนอีกแล้ว ให้มันสอนก่อนครับผม เดี๋ยวจะงงเปล่าๆอะไรเอ่ย อุ้ยได้100ฮะ โอเคงั้นเดี๋ยว เรา เอาเพชรจากตรงนี้ไอ emerald จากตรงนี้ ติดเราชอบเรียกเพชรเดียว พวกเองเหรอน้อยจัง Final Trail นี่คืออะไร เอ้าอยู่ดีมันก็วาร์ปมานี่ โอ้ Biome Complete นี่คือ อะ เราต้องอ๋อต้องกดคลิกครับผม ไอ้ตรงนี้เหมือนจะเป็น mission อะไรสักอย่างป่ะ และอย่างให้เรากดให้ครบนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็น desert อันนี้เป็นป่าเห็นปะไม่มี biome อื่นด้วยแต่เราไม่รู้กดยังไงครับ Swap to scab we have in this desert desert มีอีเวนต์อีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปเอาเมาส์ก่อนสัตว์ขี่ของเรา ดูกันว่ามันจะทำอะไรได้ อ๋อได้อะไรอ่ะแล้วเราต้องทำไงต่อ อ่ะ เหมือนมันปลดแล้ว ต้องไปทำอะไรอ่ะ อ๋อนี่ เฮ้ย เดินเหมือนจะเร็วกว่านะเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปที่ desert ดีกว่า ใน desert มันมีอะไรเอ้ามีอะไร มีหาปลดนะครับผมเอา Emerald 1,100ไปทำอย่างอื่นดีกว่า ดูไม่ค่อยมีประโยชน์เลย มันเร็วจริงเปล่าทุกท่าน เป็นอีเวนต์เดิมแล้วครับ อ่ะ เพื่อเพจ Emerald 1,100รู้วิธีเล่นแล้วฮะ เกมไวเลย ไอตัวนี้มันโดดไม่โดดอ่ะ อุ้ย โอ้กระบองเพชรทำ damage เราด้วย เฮ้ยไปไหนกลับมานี่โอเคเฮ้ยลงไปไหน กลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่ โอเค นี่กันนะฮะ ได้มา1,200ครับถือเยอะ โอเคเดี๋ยวมารับผลประกอบการแถวนี้ก่อน ว้า300ฮะ ตรงไหนที่ เหมือนจะไม่มีแล้วนะมันจะมีแค่2ฟาร์ม เอารถกลับบ้านดีกว่า พี่ไม่รู้สึกเลยว่ามันเร็วขึ้นนะ ผ่าน emerald นี่เอาไปทำอย่างอื่นนะฮะแนะนำ <laughs> อีกอันหนึ่งก็น่าสงสัยเหมือนกันว่ามันคืออะไรอะซื้อเลยไหม ซื้อเลยดีกว่าปะ แต่พอบูทแล้วมันก็ดูเร็วนะแต่วิ่งเหมือนจะเร็วกว่า <laughs> ห่อสวัสดีฮะ คืออะไร Lightning Top to some Sharp Mob คืออะไรวะ ฮะ What คือเฮ็ดยัง Slab Stone by to list the quad คืออะไรวะ ขุด auto อย่างเงี้ยหรอ มันก็ auto อยู่แล้วปะเดี๋ยวลองไปลองกับไอ้นี่นะ หินตรงนี้ก็ได้ ใกล้ดี ใช่หรอวะ หรือมันคืออะไร เราซื้ออะไรมาเนี่ย เฮ้ยย่า อันจะลองตรงนี้ดิ เหมือนจะวางมาได้ด้วยนะเนี่ย มันมีประโยชน์อะไร แต่รู้สึกว่าการซื้อที่ขุด pickaxe มา มันไม่ได้ช่วยให้มันเร็วขึ้นเลยนะ พี่ไม่รู้สึกเลยว่ามันเร็วขึ้น อัปเกรดมาทำอะไร pickaxe แต่ก็อย่างน้อยได้มา100 emerald ท่านครับ พี่เจอแล้วผมทางไปต่อไป 5,000 emerald นะครับผม <laughs> เอาจริงถ้าเราเก็บ 2,000 ไปเก็บมาเท่ากับเราขาดนิดหนึ่งจะปลดต่อไปได้งั้นไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราเอาไว้ part หน้าแล้วกันนะครับผมในการปลดไป คิดว่าน่าจะเป็นป่านะครับผม biome ป่าแน่ๆ นะครับผมโอเคก็สำหรับ <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเป็นไงบ้างสำหรับ mod ตัวนี้นะครับผม mod ตัวนี้มีชื่อว่า Minecraft Emerald Tycoon นะครับผมมันอยู่ใน Market ของ Minecraft PE เราไปหา search กันได้นะครับผมแบบนี้ฟรีเนาะแล้วเราไปเล่นดูนะครับผมเดี๋ยวส่วนพี่ก็เอาไว้ part หน้าแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดู ก็หวัง ว่าจะเล่นจบแล้วกันนะครับผมโอเคไว้เจอกันหน้านะครับผมบ๊ายบาย